สวัสดีครับคุณผู้ชมผมแดน DIY ครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมาซ่อมก๊อกน้ำ ในห้องน้ำเผอิญว่าวันนี้มาเจอการเสีย วิธีแก้ไขอย่างไร ตามมาเลยครับผม เรามาดูอาการเสียของก๊อกน้ำตัวนี้นะครับท่านผู้ชม น้ำปิดแล้วน้ำก็ไม่หยุดครับ บางครั้งอาจจะซึมมาแต่บางครั้งก็อาจจะไหลแรงนิดนึง เราจะมาดูครับว่าจะสามารถซ่อมตัวนี้ได้ไหม โอเคครับ อันดับแรกนะครับเราต้องงัดฝาพลาสติกครับที่สวมอยู่ด้านบนตัวนี้ ซึ่งตัวนี้ก็จะครอบ เป็นน็อต เป็นน็อตเบอร์สิบสองนะครับท่านผู้ชม เราจะหาเครื่องมือมาถอดตัวนี้ ผมจะใช้ ประแจสามแฉกนะครับท่านผู้ชมเป็นซึ่งเป็นเบอร์สิบสองในตัว แล้วก็จะขันมันขึ้นออกมา เขย่านะครับท่านผู้ชมถ้าหากว่า ไม่ออกก็เขย่าซ้ายเขย่าขวาครับ โอเคครับเรียบร้อย ทำความสะอาดตัวนี้กันครับท่านผู้ชม ปิดน้ำไปไหม โอเคครับ จุดนี้ครับท่านผู้ชมก๊อกน้ำตัวนี้จะเป็นแบบแบบลูกยางครับหรือว่าเป็นแบบบอล ให้ท่านผู้ชมนะครับ หมุนตามเข็มนาฬิกาครับท่านผู้ชมหมุนไปอีกรอบนึง เพื่อจะเช็คดูว่าลูกยางหรือว่าบอล ภายในยังใช้ได้อยู่ไหมถ้าหากว่าหมุนแล้วปิดปกติก็โอเคครับเราก็จะมาเริ่มทำการซ่อมตัวนี้กันได้เลย เราจะทำการครับมาร์คนิดนึงครับท่านผู้ชมประมาณสักสองมิลนะครับ ตรงที่เราปากกาเมจิกขีดเนี่ย เราจะทำการ ไป ตัดออกนะครับหรือว่าใช้ ตะไบตัดออกก็ได้แต่ผมนี้ผมมีแค่ กระดาษทรายนะครับท่านผู้ชมผมจะเอากระดาษทรายมาขัดตัวนี้แทน หน้าตาก็จะพับเป็นรูปสี่เหลี่ยมครับท่านผู้ชม เราก็จะไปขัดกัน โอเคครับตัวนี้ผมก็ได้ทำการขัดเรียบร้อยแล้ว ประมาณสองมิลครับท่านผู้ชมสองหรือสามมิล ตะไบหรือถู ให้มันสึกออกนะครับท่านผู้ชม ให้สามารถที่มัน ปิดได้ลึกขึ้นอีกนิดนึงอ่าทีนี้ตรงนี้ก็น้ำก็จะสามารถหยุดไหลได้ อ่ะ โอเคครับ หลังจากที่เราได้ทำการถูนะครับท่านผู้ชมเราก็จะมาประกอบใส่คืนครับ ก็จะมีแหวนขาวๆครับท่านผู้ชม ใส่ให้เหมือนเดิม ก่อนที่จะทำการตะไบหรือถูตรงนี้นะครับท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมใช้ครีมหมุนดูนิดนึงครับ หมุนให้เลยตำแหน่งที่เราเคยปิดไป ถ้าหากว่า หมุนไปนิดนึงแล้วน้ำหยุดไหลได้เราก็สามารถที่จะมาแก้ไขตรง ตะไบตัวนี้ออกได้หรือว่าใช้กระดาษทรายขัดก็สามารถที่จะใช้งานได้ เหมือนเดิมครับท่านผู้ชม ก็สามารถซ่อมแซมเองได้ไม่ยากครับท่านผู้ชม ถึงตอนนี้เราก็ไม่ต้องเปลี่ยนก๊อกใหม่ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและกดติดตาม พบกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับผม